กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ โปรโมชั่นสุดคุ้ม กล้าซื้อก็กล้าให้ เยอะกว่า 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 เพียงแค่ท่านซื้อสว่าน Osuka 3 หุน ได้ของแถมมากถึง 24 ชิ้น หูยเยอะจริงๆนะเนี่ย ท่านจะได้สว่าน Osuka 3 หุน ที่สามารถเจาะ เจาะ เจาะได้ทุกอย่าง แถมเครื่องเจีย 4 นิ้ว Osuka ตัดไม้เหล็กกระเบื้อง ก็ให้ความแรงที่สูงถึง 12,000 รอบต่อนาที จะต่อเป็นเลื่อยตัดไม้ก็ได้ ด้วยบาร์เลื่อยโซ่ Osuka ที่ยาวถึง 11.5 นิ้ว จะตัดจะเลื่อยไม้ก็สบายๆ ไม่ต้องเมื่อย และของแถมทั้งมีดตัดกระจกตัดง่ายแค่กรีดกดก็ได้เลย ตัดงานจะไม่มีเบี้ยวอีกต่อไป ด้วยไกด์นำตัดต่อเครื่องเจีย ตรงไม่มีเบี้ยว มีหินเจียแล้วก็เอาไปเลย ใบตัดเหล็ก 4 ใบ หัวต่อตีนตุ้กแก 1 ชิ้น ใบขัดกระดาษทรายอีก 4 ใบ ได้อย่างเยอะไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ มีชุดเครื่องมืออเนกประสงค์ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ เยอะขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว ราคาโปรหมดแล้วหมดเลยเพียง 50 ชุดเท่านั้น หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ